โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCTV นะครับ วันนี้ผมก็มาแจกบวกรีวิวแอดออน One Piece V48 ครับ ซึ่งเขาก็ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็แอดออนเนี่ยจะเป็นไงเนี่ยก็รอติดตามชมนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นใจผมเนี่ยทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันเลย โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าเกมมาครับ ของเนี่ยก็จะเพิ่มมาประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาถามเยอะมากว่าผมเนี่ยตั้งค่ายังไงครับ นี่ผมก็จะขึ้นให้ดูครับการตั้งค่าของผม ซึ่งผมก็จะตั้งค่าแบบนี้แบบทุกคลิปเลยนะครับ นี่เลย มันก็จะไม่บั๊กนะครับ แล้วก็มันจะไม่เด้งหลุดออกจากเกมเลยนะ เราสามารถตั้งตามผมได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูที่เขาทำการอัปเดตนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เพิ่มผลปีศาจเข้ามาด้วยครับหนึ่งผลครับ เป็นผล นุมะนุมะนะครับ ก็คือเป็นผลบึงนั่นเองครับ นี่ฮะประมาณนี้เลย ซึ่งหน้าตาคนที่ใช้ผลนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นตรงหน้าจอเลยนะ นี่เลย เป็นคนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการกินผลปีศาจเลยนะ ปึ๊บ ซึ่งผลปีศาจนี่ฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับบึงนะฮะนี่เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูท่าแรกนะครับ ท่าแรกนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปครับปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นการแบบ เป็นแบบบึงนะฮะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่เลย นะฮะประมาณนี้เลย แล้วเนี่ยแบบสามารถแบบผ่านช่องเล็ก ๆ ได้ด้วยนะนี่ฮะเป็นแบบ ขนาด1บล็อกนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับ นี่เคลื่อนที่แบบเร็วมากๆนะครับ เอาไว้แบบจุกหลบได้นะ นี่ฮะ ประมาณนี้เลย นี่ ก็ถ้าเราอยากออกฮะก็กดย่อนะครับปุ๊บนี่เราก็จะขึ้นมาแบบว่าเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ฮะแล้วก็ skill ที่2ฮะเมื่อเรากดไปครับปุ๊บนี่มันก็จะเป็นการสร้างบึงครับนี่เลย มันก็จะดูดทุกอย่างนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูดพวก โจรสลัดดูนะครับ ปุ๊บ นี่ประมาณนี้เห็นไหม มันก็จะโดนดูดนะครับ ประมาณนี้เลย นี่เป็นการสร้างบึงนะครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถขยับตัวได้เลยนะ เราต้องปล่อยกันครับปุ๊บนี่เลย แล้วก็สามารถขยับตัวได้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ skill ที่3ครับ เมื่อเรากดไปครับปุ๊บ มันก็จะเป็นการสวมใส่เข้าไปตรงที่เกาะแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย แล้วก็ ถ้าเราเดินไปแตะตัวของพวก monster นะฮะมันก็เป็นการแบบ ดูดเข้าไปในตัวเราฮะเห็นไหมประมาณนี้เลย เราก็สามารถดูดได้ทุกตัวเลยนะนี่ฮะก็จะดูด อ๋อนี่เข้าไป ปึ๊บ โจรสลัดนี่ฮะ เดี๋ยวลองดูว่าเราสามารถดูดได้ไหมนี่ฮะได้ทุกตัวเลย ประมาณนี้เลยครับ นี่ดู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 ปึ๊บปึ๊บ นี่เดี๋ยวดูชอปเปอร์ด้วยครับ นี่ฮะประมาณนี้เลย คือถ้าใครโดนตัวเราเนี่ยเราจะดูดเข้าไปครับ แล้วก็วิธีเอาออกมาฮะก็คือให้เราเนี่ยกดไปที่นี่เลย กดตัว item ตรง ชุดเกราะฮะแล้วก็เอาออกมาครับปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นการปล่อยออกมาครับเห็นไหม ปล่อยออกมาทุกตัวนะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งเราเนี่ยสามารถทำ combo ได้นะฮะก็คือให้เราเนี่ยกด skill ที่3ปึ๊บแล้วก็ใช้ skill ที่2นะครับ ปึ๊บ นี่เป็นการเอา combo ครับคือพื้นที่เนี่ยตรงบึงเนี่ยถ้าใครแบบโดนบึงของเราเนี่ยมันก็จะดูดเข้าตัวนะครับประมาณนี้เลยเป็นแบบการใช้ combo นะก็ถือว่าดีนะครับ นี่ ประมาณนี้ฮะเป็นการดูดไปด้วยนะครับประมาณนี้ ประมาณแบบเหมือนเก็บเข้าตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ปล่อยออกมาครับ ฟึบนี่ประมาณนี้เลยครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับผลนี้ครับเป็นผลใหม่นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็ผมลืมบอกนะฮะก็ถ้าเราแบบสมมติถ้าเราเป็นsurvival นะครับแล้วก็เราเนี่ยดูดศัตรูเราเข้าไปนะฮะมันก็จะสามารถโจมตีเราได้นะฮะก็คือต้องระวังนะครับคือแบบว่า ดูด creeper เข้าไปเนี่ยก็ <laughs> อาจจะโดนระเบิดตายนะครับก็ระวังระวังนะฮะ แบบดูดบิ๊กมัมเข้าไปเนี่ยก็โดนแน่นอนครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับผลนี้ครับโอเคครับก็มาดูการอัปเดตต่อไปฮะก็คือเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับของการ เดินชมจันทร์นั่นเองครับนี่เลย ก็เราเนี่ยจะไม่สามารถ ถือไอเทมแล้วก็กดค้างได้เหมือนเดิมนะฮะเราเนี่ยต้องใส่ไปตรงที่ถุงเท้านะครับเลยรองเท้าของเราเองครับแล้วจากนั้นก็ทำการกดย่อแล้วก็กระโดดครับปึ๊บ ถ้าเราทำอย่างนี้ฮะมันก็จะลอยอยู่กับที่นะครับประมาณนี้เลย คือเราจะไม่สามารถ เดินไปไหนได้เห็นไหมเห็นไหมก็จะช้าๆนะครับ ก็ผมแนะนำเนี่ยให้เราเนี่ยตั้งค่าตามผมนะฮะก็คือ กดตรง setting นะครับแล้วก็กดไปที่ตรงนี้เลยนี่ฮะทัดนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับ แล้วก็กดตรงนี้ฮะไอเทมตรงนี้ฮะนี่ ฮะ ประมาณนี้เลยตรงนี้ฮะแล้วก็ทำการกดออกมาครับ เมื่อเรากดออกมาฮะ ปุ่มย่อของเราเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะเห็นไหมประมาณนี้เลยแล้วก็ทำการวิ่งแล้วก็กระโดดแล้วก็กดย่อนะครับเดี๋ยวนะ นี่ฮะ แล้วกดย่อ2ทีเดินหน้ากดย่อ2ทีครับ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นการ เดินชมจันทร์แล้วก็เดินไปข้างหน้านะครับนี่เลย นี่วิธีการใช้ก็จะประมาณนี้ครับ คือถ้าเราแบบเอาปุ่มย่อไว้ฝั่งซ้ายมือครับมันก็จะใช้ยากนะครับผมแนะนำให้มันอยู่ฝั่งขวามือนะฮะสำหรับปุ่มย่อนะฮะเห็นไหม มันก็จะ ใช้ได้แบบง่ายดายนะครับประมาณนี้เลยสำหรับท่าเดินชมจันทร์นะครับ นี่ประมาณนี้ครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคครับก็มาดูการอัปเดตต่อไปครับ การอัปเดตต่อไปเนี่ยก็จะเกี่ยวกับดาบของบิ๊กมัมนั่นเองครับซึ่งถ้าเราไม่กินผลของ ผลปีศาจของบิ๊กมัมฮะเราจะไม่สามารถใช้ skill ดาบได้เลยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมผมพยายามกดแล้วฮะก็ใช้ไม่ได้นะฮะเราเนี่ยต้องกินผลปีศาจของบิ๊กมัมก่อนครับนี่เมื่อกินไปฮะ เราเนี่ยลองใช้ดาบดูนะครับ ฟึบเห็นไหมนี่เราก็จะสามารถใช้ได้นะครับก็ผมคิดว่าการอัปเดตตัวนี้มันดีมากๆนะฮะทำให้แบบ ค่อนข้างที่สมจริงนะครับนี่ นะ ก็จะใช้ดาบได้เนี่ยก็ต้องกินผลปีศาจของบิ๊กมัมเท่านั้นนะครับ นี่เลย ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับก็สำหรับการอัปเดตเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับที่จริงเนี่ยมันก็ยังมีการอัปเดตแบบเล็กๆน้อยๆอีกครับแต่ว่าผมก็จะไม่ได้รีวิวนะครับผมก็จะรีวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นใจผมเนี่ยทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับบ๊ายบาย